งาน Sugarex Thailand and Agri Expo สองพันยี่สิบสอง กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรม และบริษัทไทยชูการ์มิลเลอร์จำกัด องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนประมาณร้อยราย ร่วมกันจัดขึ้น ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย การประชุมน้ำตาลนานาชาติ การสัมมนาทางเทคโนโลยีและงานแสดงสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลและการเกษตร อีกทั้งภายในงานยังมีเวทีสัมมนาเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์ม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการผลิตอย่างยั่งยืนสู่อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลและการเกษตร สี่จุดศูนย์ ซึ่งเปิดกว้างให้กับผู้ที่สนใจเข้ารับฟังสัมมนาฟรีภายในงานจะได้พบกับผู้ผลิตเครื่องจักรอุปกรณ์และเทคโนโลยีผลิตชั้นนำจากต่างประเทศที่ใช้ในกระบวนการผลิตน้ำตาล รวมถึงในกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตเอทานอลและเครื่องจักรกลทางการเกษตรในไร่อ้อยอย่างครบวงจร สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานสามารถเข้ามาชมงานได้ ตั้งแต่วันที่ แปดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น
ค่ะงานครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามนะคะที่เราจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นงาน Sugarex Thailand นะคะแล้วก็ Agri Expo สองพันยี่สิบสอง จานปกติของเราจะจัดขึ้นเป็นเวลาทั้งหมดสองวันนะคะในปีนี้จะเป็นวันที่แปดถึงเก้ากันยายนนะคะงานจะเป็น สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะเอ่องานเราครั้งนี้จะเป็นการที่เราเชิญผู้ประกอบการนะคะมาร่วมจัดนิทรรศการแล้วก็มีการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงงาน Thailand Sugar Conference ที่จัดขึ้นในวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์หรือว่าเป็นภาพรวมของอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในไทยนะคะแล้วก็ต่างต่างชาติต่างประเทศด้วย ผู้ประกอบการที่มาออกบูธร่วมในงานในครั้งนี้ค่ะมีมากกว่าหนึ่งร้อยแบรนด์นะคะที่มาจัดบูธเรามุ่งหวังอยากจะให้ผู้ชมงานเนี่ยค่ะได้มามองหาเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงสินค้าหรือว่าที่ต้องใช้ในโรงงานหรือในไร่อ้อยอะค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับในอนาคตอาจจะมีสินค้าที่มาจากต่างประเทศด้วยอะค่ะค่ะ
ในงานจะมีการจับคู่ธุรกิจไหมคะ
จับคู่ธุรกิจเรามีการจัดเป็นลักษณะของออนไลน์นะคะสามารถมา search หาในข้อมูลของงานเราได้เพื่อที่จะเหมือนแบบสามารถ match ได้ว่าคุณกำลังมองหาสินค้าตัวไหนหรือว่าเทคโนโลยีแบบไหนเพื่อมา ลองดูข้อมูลของผู้จัดงานเราได้ว่ามีแบบบริษัทไหนมาทำอะไรจะมีโปรไฟล์ให้ดูค่ะเป็นรายละเอียดให้ค่ะเราคาดหวังคนร่วมงานในครั้งนี้ประมาณ สามพัน คนนะคะในงานทั้งสองวันที่เราจัดขึ้นทั้ง ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยค่ะ
คิดว่าการจัดงานแค่สองวันนี้นี่จะเป็นประโยชน์มากไหมคะ
เอ่อเป็นประโยชน์ค่ะ เพราะว่าจริงๆงานเราจะเป็นงานจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นคล้ายๆงานจัดประจำปีอยู่แล้วของเอ่อที่ขอนแก่นนะคะ ในอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลและการเกษตรค่ะ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน